สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอชีต้านะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิป มีสองกองให้เลือกในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่เป็นเดวันของคุณ คนที่คุณคิดถึงแล้วไม่ได้พบไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหากันเลย ไพ่กองแรกนะคะ ใบที่ยี่สิบสาม ไพ่กองที่สองคือใบที่ เอ้ย กองที่สองใบที่เจ็ดสิบหกนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือก ถามว่าคนคนนั้นน่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม อันนี้กองแรก อันนี้กองที่สอง อธิษฐานจิตเสร็จกันหรือยังคะ แล้วก็ให้เลือกไพ่ได้เลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกใบที่ยี่สิบสามกองแรกหรือว่าใบที่เจ็ดสิบหกกองที่สอง มาดูคำตอบกันเลยค่ะว่า กองนี้เขาจะติดต่อมาไหม ยังค่ะ เขากำลังแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่ ไพ่ใบนี้ กองที่สอง ว้าว The World ติดต่อมาแน่นอนเลยค่ะ ไพ่ใบนี้การติดต่อสื่อสาร ชัดมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ